โตโยต้าโคโรล่าสามห่วงนะครับ เริ่มต้นที่ body ตัวถัง body ตัวถังสวย สีมีตำหนิบ้างนะครับ นี่เลยนะตัวนี้เป็นตัว พันหกร้อย ซีซีนะฮะ เป็นเครื่อง สี่ เอ เอฟ อี เกียร์ออโต้นะครับนะฮะนี่ฮะ body สวย ๆ เลยนะขับขี่ดีฮะเกียร์เปลี่ยนครบเปลี่ยนนุ่มนะครับคันนี้ได้ สี่ step เครื่องดีนะฮะสองเกียร์สมบูรณ์นะครับสามแอร์เย็น สี่ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับคันนี้ได้ สี่ step นะค่าตัวอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน คุ้มๆกันไปเลยนะใครที่หารถเก่าๆ ไว้ใช้งานประกอบสัมมาอาชีพนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนขับขี่ทางไกลสบายหายห่วง กระจกนะครับไม่มีแตกร้าว ภายในสวยๆครับเบาะเดิมๆตัวท็อปพันหกนะฮะนี่เลยนะครับ สวยๆเลยครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้อง เอฟ ซี ช่วยแชร์ด้วยนะครับนะฮะโตโยต้าโคโรล่าสามห่วงนะครับรถคันนี้อยู่จังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอตะพานหินนะใครสนใจหรือใกล้เคียงก็เข้ามาดูรถก่อนได้ ส่วน เอฟ ซี ที่เชื่อมั่นนะครับ ก็สามารถสั่งได้เลย รถพร้อมส่งให้ถึงหน้าบ้าน ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนจังหวัดอะไรเราก็ส่งให้นะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับโคโรล่าสามห่วงคันนี้ครับ สวัสดีครับ